ในช่วงร้อนๆแบบนี้ นอกจากเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ต้องระวังอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมในช่วงร้อนๆแบบนี้อาหารการกิน
ครับผม
เพราะว่าอากาศที่ร้อนแบคทีเรียต่างๆเขาก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ
อืม
แล้วอาหารในเมืองไทยทั้งรสเปรี้ยวทั้งรสมันมีกะทิ
กะทิ อืม
อาจจะทำให้คุณผู้ชมนะคะ มีอาการท้องเสียได้จะเป็นอย่างไรติดตามข่าวนี้พร้อมกันค่ะ
ครับ
ทางด้านของอธิบดีกรมอนามัยนะคะ ก็ได้ออกมาคมจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่ามีผู้ป่วยนะคะจำนวน สี่แสนหนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบเก้า ราย และมีผู้เสียชีวิตด้วย สอง รายนะคะ จากโรคอุจจาระร่วงค่ะ
อืม ดังนั้นนะครับประชาชนควรที่จะเลือกซื้ออาหารจากแหล่งที่มานะครับ แล้วก็มีความน่าเชื่อถือ ได้รับการรับรองครับ ยกตัวอย่างตลาดสดน่าซื้อตลาดนัดน่าซื้อ
อืม
หรือว่าร้านอาหารแผงลอยที่มีมาตรฐานอาหารสะอาดนะครับ รสชาติอร่อย หรือว่าเป็นสัญลักษณ์ Clean Food Good Taste นะครับ โดยเลือกเนื้อสัตว์อาหารทะเลที่สด ไม่มีสีและกลิ่นที่ผิดปกติ เก็บในอุณหภูมิไม่เกิน ห้า องศาเซลเซียสครับ สำหรับผู้ที่ซื้อจากรถแห่รถเร่นะครับ อ่า จำหน่ายอาหารหรือว่ารถพุ่มพวงเนี่ยต้องใส่ใจเป็นพิเศษ เนื่องจากอาหารที่จำหน่ายในรถเร่เนี่ยมีการจัดเก็บที่ไม่ถูกต้องนะครับ ทำให้เน่าเสียง่าย ส่วนอาหารปรุงสำเร็จที่บรรจุใส่ถุงพลาสติกเอาไว้เนี่ย หากสังเกตว่ามีฟองแก๊สนะฮะ เกิดขึ้นในถุงไม่ควรซื้อเลย หลีกเลี่ยงอาหารหรือว่าขนมที่มีส่วนผสมของกะทิเนื่องจากบูดเสียได้ง่ายครับ พร้อมแนะนำให้เลือกกินอาหารปรุงสุก และก็สดใหม่นะครับ ยึดหลักกินร้อนช้อนกลางล้างมือ หลีกเลี่ยงการกินอาหารสุกๆดิบๆยกตัวอย่างลาบน้ำตกก้อยนะครับ
อืม
หากจะกินอาหารที่เก็บไว้ในตู้เย็นเนี่ยนานเกิน สี่ ชั่วโมง หรือเก็บไว้ค้างคืน ต้องนำมาอุ่นให้ร้อน